มีตารอบตัวมีหัวตาลายเหลืองอ้อยโดนใจเนื้อในน้ำมองน้าลองหน้าชิมจิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรด กินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออกินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออชอบกินชอบกินสับปะรดมีตารอบตัวมีหัวเป็นงูเจ้าชู้เป็นไฟรักใครไม่จริงละทิ้งกันง่ายได้ไม่เอาผู้ชายไม่เป็นสับปะรดรวยถึงรักเออไม่รวยไม่รักเออรวยถึงรักเออไม่รวยไม่รักเออ
โอ้นี่แรงใช่เปล่า
ใช่ครับใช่
มาเราไปหาเพื่อนปะ
ได้ครับ
เจอแล้วสงครามตามแบบซึ่งตรงกับสงครามนอกแบบ โดยสงครามตามแบบจะเกี่ยวข้องกับการแบ่งฝ่ายชัดเจน มีการจัดกองทัพเป็นหมวดหมู่ มีการปะทะเข้าหากัน โดยตรงโดยไม่ใช้อาวุธทำลายล้างระดับสูง ส่วนสงครามนอกแบบได้แก่การบุกเข้ายึด ปฏิบัติการใต้ดิน ก่อการร้ายหรือใช้อาวุธทำลายล้างระดับสูง เช่น อาวุธนิวเคลียร์ อาวุธเคมี หรืออาวุธชีวะ มีวิดีโอด้วย
สงครามเกาหลีเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 25 มิถุนายน ปี 1950 หรือพุทธศักราช 2493 เมื่อเกาหลีเหนือซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ใช้กำลังทหารกว่า 90,000 นายโจมตีเกาหลีใต้อย่างกระทันหันที่เขตแดนเส้นขนานที่ 38 สงครามครั้งนั้นสหรัฐเป็นผู้นำกองกำลังสหประชาชาติ สู้กับเกาหลีเหนือที่ได้รับการสนับสนุนโดยจีนและอดีตสหภาพโซเวียต ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งทหารและพลเรือนรวมมากกว่า 3 ล้านคน และอีก 5 ล้านคนกลายเป็นผู้อพยพภัยสงคราม ในทางทฤษฎีแล้วปัจจุบันเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ยังคงอยู่ในภาวะสงคราม เนื่องจากสงครามที่กินระยะเวลาในช่วงปี 1950 ถึง 1953 นั้นไม่เคยมีการลงนามในสนธิสัญญาสงบศึก ทั้งสองเกาหลียังคงวางกำลังทหารมากกว่า 1 ล้านนายตามแนวชายแดน ซึ่งถูกแบ่งกั้นด้วยเขตปลอดทหารขณะที่สหรัฐยังคงกำลังทหารไว้บนคาบสมุทรเกาหลีประมาณ 37,000 นาย
통해서 알 수 있게 돼 있습
แม้เหมือนจะสงบแต่ความตึงเครียดก็ยังปกคลุมตลอด 60 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะการยั่วยุของฝ่ายเกาหลีเหนือที่ทดลองขีปนาวุธทั้งพิสัยกลางและไกลอย่างต่อเนื่อง ลองการเสริมสมรรถนะของพลูโตเนียม ซึ่งทำให้เกาหลีเหนือใกล้เคียงกับการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์แล้ว อย่างไรก็ตามเกาหลีใต้ภายใต้นโยบาย Sunshine Policy ของอดีตประธานาธิบดีคิมแตจุง ก็พยายามอย่างยิ่งในการผ่อนคลายความตึงเครียดลง อย่างน้อยก็ด้วยการยกเลิกการพาเหรดกองทัพ และการฝึกซ้อมรบประจำปีหลังจากการประชุมสุดยอดระหว่างสองเกาหลีที่กรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือในปี 2000 ความตึงเครียดรอบปัจจุบันที่รอวันทะลักจุดเดือดเกิดขึ้นหลังจากการขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของนายลีเมียงบักประธานาธิบดีคนปัจจุบันของเกาหลีใต้เมื่อกว่า 2 ปีก่อน โดยการยกเลิกการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่เกาหลีเหนือที่ดำเนินต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคของนายคิมแตจุง แต่เปิดช่องช่วยเหลือด้านการลงทุนระหว่างสองชาติภายใต้เงื่อนไขที่เกาหลีเหนือจะต้องยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ แต่การทดลองขีปนาวุธที่สามารถใช้หัวรบนิวเคลียร์ได้ของเกาหลีเหนือที่ประสบความสำเร็จเป็นครั้งที่2ในปีที่แล้วทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงจนคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติต้องเพิ่มมาตรการการคว่ำบาตรให้เข้มข้นมากขึ้นด้วยการห้ามค้าอาวุธสงครามกับเกาหลีเหนือและปิดช่องทางการไหลเข้าออกของเงินของเกาหลีเหนือซึ่งผลก็คือเกิดภาวะข้าวยากหมากแพงอย่างรุนแรงในเกาหลีเหนือผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองเกาหลีเหนือมองว่าความแข็งกร้าวของเกาหลีเหนือในปัจจุบันมีจุดประสงค์เพื่อสร้างอำนาจของคิมจองอิลวัย 68 ปีผู้นำคอมมิวนิสต์ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะส่งต่อให้กับลูกชายอย่างคิมจองอึนซึ่งเมื่อปี 2008 มีข่าวว่าคิมจองอิลเส้นเลือดในสมองแตกและบางกระแสก็บอกว่าเขาเกือบจะเสียชีวิต แต่สุขภาพของเขาก็ฟื้นฟูขึ้นมาได้เรื่อยๆ 60 ปีสงครามเกาหลีในปีนี้ต้องจับตามองสถานการณ์ระหว่างสองเกาหลีเป็นพิเศษ โดยเฉพาะนับตั้งแต่เหตุเรือรบโชนันของเกาหลีใต้จม โดยมีลูกเรือเสียชีวิต 46 คน ซึ่งเกาหลีเหนือถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้โจมตี ซึ่งจากกรณีนี้เกาหลีเหนือขู่จะตัดสัมพันธ์กับเกาหลีใต้ในทุกระดับ และยืนยันจะใช้มาตรการทางการทหารกับเกาหลีใต้ หากสหประชาชาติดำเนินมาตรการลงโทษเกาหลีเหนือจากกรณีนี้ ซึ่งเกาหลีเหนือปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ
เหตุการณ์โจมตีเกาหลีใต้จากเกาหลีเหนือนะคะล่าสุดแล้วผู้นำเกาหลีใต้ก็ออกมายืนยันตอบโต้นะคะว่าคงจะโจมตีกลับแน่นอนถ้าหากว่ามีการโจมตีเกาหลีใต้อีกค่ะ หลังเกาหลีเหนือยิงปืนใหญ่อย่างน้อย 200 ลูกถล่มเกาะขนาดเล็กแห่งหนึ่งของเกาหลีใต้ในเขตทะเลเหลืองค่ะที่อยู่ห่างจากกรุงโซลเพียง 120 กิโลเมตรซึ่งทำให้ทหารเกาหลีใต้เสียชีวิต 2 นายและมีผู้บาดเจ็บอีกอย่างน้อย 20 คนรวมทั้งมีบ้านเรือนถูกเพลิงไหม้อีกหลายหลังนะคะประธานาธิบดีลีเมียงบักแห่งเกาหลีใต้กล่าวว่าการกระทำของเกาหลีเหนือเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้พร้อมทั้งประกาศจะตอบโต้อย่างรุนแรงหากเกาหลีเหนือโจมตีเกาหลีใต้อีกและหลังจากถูกยิงถล่มแล้ว กองทัพเกาหลีใต้ค่ะยังได้ยิงปืนใหญ่ถล่มเกาหลีเหนือและส่งเครื่องบินรบขึ้นโจมตีตอบโต้แต่ไม่มีรายงานความเสียหายและเกาหลีเหนืออ้างว่าถูกทหารเกาหลีใต้ที่ซ้อมรบในบริเวณดังกล่าวยิงก่อนจึงได้ยิงตอบโต้ปัจจุบันเกาหลีเหนือมีทหารประจำการอยู่ประมาณ 1,190,000 นายและมีกำลังสำรอง 7,700,000 คนส่วนเกาหลีใต้มีทหารประจำการอยู่ 687,000 นายและมีกำลังสำรอง 4,500,000 นายขณะที่สหรัฐมีกำลังทหารในเกาหลีใต้ 28,000 นายส่วนผู้นำทหารของสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ก็ประกาศที่จะร่วมมือกันในการตอบโต้เกาหลีเหนือหากสถานการณ์รุนแรงขึ้นค่ะ
ความขัดแย้งของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นแต่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในช่วงเกาหลีถูกญี่ปุ่นยึดครอง เมื่อญี่ปุ่นประกาศแพ้สงครามประเทศเกาหลีก็เป็นอิสระ แต่สภาพภูมิประเทศของเกาหลีทางเหนือติดกับจีนซึ่งปกครองแบบคอมมิวนิสต์เกาหลีทางใต้ติดกับญี่ปุ่นที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ทำให้ประชาชนเกาหลีมีความเห็นแตกต่างกันทางเหนือก็คิดว่าคอมมิวนิสต์ดีส่วนทางใต้ก็บอกว่าประชาธิปไตยแน่นอนกว่า ในที่สุดเมื่อปีพ.ศ. 2491 ประเทศเกาหลีจึงถูกแบ่งแยกอย่างเป็นทางการด้วยระบอบปกครอง แต่เกาหลีเหนือมุ่งมั่นที่จะรวมเกาหลีใต้ให้เป็นหนึ่งจึงนำกำลังบุกเข้าไปในส่วนที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยสงครามระหว่างคนเลือดสีเดียวกันจึงอุบัติขึ้นนับแต่นั้นเป็นต้นมา เกาหลีเปิดฉากทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2493 เมื่อกองทัพเกาหลีเหนือโดยมีจีนรัสเซียหนุนหลังเคลื่อนพลเข้าถล่มเกาหลีใต้ ซึ่งมีหลายประเทศนำโดยสหรัฐให้การหนุนหลัง สงครามเกาหลีเหนือดำเนินอยู่ 3 ปีจนได้มีการทำสัญญาสงบศึกในวันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2496 โดยมีเส้นขนานที่
Sides are separated by the DMZ, 4 kilometers wide.
38 เป็น เส้นแบ่งระหว่าง2 ประเทศ มีการกำหนดให้พื้นที่
In its width is another zone each side is limited to a few dozen lightly armed troops.
กว้าง 4 กิโลเมตร ระหว่างดินแดน 2 ประเทศ เป็นพื้นที่ ปลอดทหาร แม้ว่าจะมีการทำสัญญาสงบศึกแต่ดูเหมือนว่าศึกจะไม่สงบอย่างแท้จริงเนื่องจากมีรายงานเป็นระยะระยะว่าทั้งสองประเทศต่างเตรียมกำลังทหารพร้อมที่จะรุกรานซึ่งกันและกันเมื่อมีโอกาส ทั้งสองฝ่ายทำสงครามจิตวิทยาต่อกันทำให้สถานการณ์คุกรุ่นร้อนระอุต่อเนื่องเรื่อยมา ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศย่ำแย่มากขึ้นเมื่อหญิงชาวเกาหลีใต้วัย 53 ปีถูกยิงเสียชีวิตขณะเดินหลงเข้าไปในเขตหวงห้าม
Has removed affected soldiers from the security zone.
บนเทือก เขาคัมกัง สถานการณ์ที่ตอกย้ำความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตกต่ำลงไปอีกเมื่อเกาหลีเหนือทดลองอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อเกาหลีใต้และประชาคมโลกส่งผลให้เกาหลีเหนือเป็นประเทศผู้ครอบครองนิวเคลียร์ลำดับที่ 9 ในโลก ขณะที่เกาหลีใต้ก็ตอบโต้ด้วยการเข้าเป็นสมาชิก PSI ของสหรัฐที่มีเป้าหมายในการห้ามเผยแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูง ล่าสุดเหตุการณ์เรือรบเชียวนันของเกาหลีใต้เกิดอับปางลงพร้อมกับการเสียชีวิตของลูกเรือถึง 46 นายเหตุเกิดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเกาหลีใต้ได้ประกาศว่าเป็นฝีมือของเกาหลีเหนือที่ยิงตอร์ปิโดเข้าถล่มเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่ตอกย้ำความบาดหมางที่เกิดขึ้นระหว่างคนประเทศเดียวกันชาติเดียวกันและเลือดสีเดียวกันแต่ไม่สามารถที่จะประสานรอยร้าวซึ่งกันและกันได้
เฮ้ยสงครามเป็นแบบนี้เองว่ะ
เพื่อนมึงจะเว้าไป
เฮ้ยน่ากลัวอะ
มันโคตรๆเลยกูน่าจะได้เกิดในยุคสงครามโลก
มึงอะมันบ้า